ความเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ไม่มีใครหนีพ้นความจริงข้อนี้ไปได้ แม้พยายามป้องกันเพียงใดก็ตาม หลายคนเข้าวัดศึกษาธรรมะ เพื่อให้เกิดความสบายใจ สงบ แต่ธรรมะจะช่วยบำบัดผู้ป่วยได้จริงหรือไม่ ติดตามรายละเอียดได้ใน Big Story
กลับมาในช่วง Big Story ของเราในวันนี้นะคะ เข้ากับบรรยากาศค่ะในช่วงวันหยุดยาวนะคะของเทศกาลหรือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีประเพณีนะคะแห่เทียนพรรษา มีเรื่องของการเข้าพรรษา มีเรื่องของอาสาฬหบูชา ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้เรียนรู้ว่าธรรมะในใจดูแลเรื่องของสุขภาพและเรื่องของการรักษาโรคทางกายโรคทางใจได้ดีแค่ไหนนะคะวันนี้เราได้รับเชิญนะคะพระมหาสมเกียรติปัญญาวุฒโธค่ะครูสอนปริยัติธรรมบาลีนักธรรมวัดสุคันธารามเขตดุสิตมาพูดคุยในรายการของเราในวันนี้นะคะถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรทุกท่าน
ค่ะ
อ่า
โมทนาบุญที่ทำนะ
ค่ะช่วงนี้ก็หยุดยาวหลายๆคนไปทำบุญนะคะพระ
สาธุ ใช่ใช่
ค่ะ
อาจารย์แต่ว่าในขณะเดียวกันบางคนถึงแม้ว่าจะเจ็บป่วยก็บอกว่า
ใช่ จ้ะ
อยากจะขอเดินทางทำบุญด้วยนะคะจะได้ทำให้จิตใจสบายเจ็บป่วยทางใจเจ็บป่วยทางกายจะได้ดีขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรา
ค่ะ ใช่ใช่
ค่ะ
จะได้คุยกันเรื่องนี้กันนะ
ใช่
ได้ค่ะก็คือเอ่อในฐานะที่ดูแลคนไข้นะคะดูแลผู้ป่วยเอ่ออยากจะเรียนถามพระอาจารย์ว่าในกรณีที่เรามีโรคทางกายนะคะมีความเจ็บป่วยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ
คะอาจารย์ ค่ะ อืม
เราจะต้องควรทำใจยอมรับกับมันยังไงดีคะหรือการปรับตัวทางด้านจิตใจเราควรทำไงดีคะ
เรื่องนี้ที่ที่ถามกันเนาะก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากจริงๆนะเพราะคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วก็นำโรคนำอะไรติดต่อตัวเรามาเองด้วยนะทั้งๆที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจแต่ก็ได้มาทุกคนนะแต่โรคนั้นจะกำเริบตอนไหนเราก็ไม่รู้อันนี้ติดติดตัวเรามาด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเจ็บป่วยเราควรจะรักษาศีลไปด้วยนะเรื่องการรักษาศีลนี่ก็คือ
อืม อืม
ศีลห้าศีลห้าเนี่ยช่วยให้เราปลอดจากโรคหลายๆเรื่องหลายๆอย่างโรคทางกายด้วยโรค
ค่ะ อืม
ทางใจด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ต้อง ปฏิบัติให้ให้ได้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ
อืม
อย่างศีลห้าเนี่ยก็ห้ามฆ่าสัตว์ใช่ไหมห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามนะห้ามมุสาและสุดท้ายก็คือให้
ค่ะ ค่ะ งดสุรา
เรื่องของสิ่งเสพติดทั้ง
สุรา
อา
ค่ะ
หลายนะ
ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสุราเมรยมัชฌปมา
ใน
แต่ว่าไม่ใช่แค่สุราใช่ไหมคะ
สถาน
พระอาจารย์บอกว่าสิ่งเสพติดทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ รวมรวมเป็นสิ่งเสพติดทั้งหมดนะที่ทำให้เราเสียสตินะ
อ๋อ ค่ะ อืม
นั่นคือบทรวมทั้งหมดของข้อที่ห้า
ค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อ
อืมเพราะนั้นอาตมาหวังหวังว่าเราจะรักษาให้ได้มากที่สุดนะ
ค่ะ
และก็สิ่งที่อาตมาอยากจะเสริมนิดหนึ่งว่าเราควรทำอย่างไรในเมื่อเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงนะความเดิมสิ่งที่เป็นไปได้ยากหรือว่าสิ่งที่เรารู้ได้ยากมีอยู่ห้าข้อนะห้าข้อที่เรายังไม่รู้แต่วันนี้พระก็มาบอกนะข้อแรกก็คือความเป็นไปของชีวิต
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อที่สองความเกิดขึ้นของโรคพยาธิ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ความตาย
ค่ะ
สถานที่ตายตายแล้วจะไปทางไหนอีกอันนี้เป็นมันเป็นนิยามก็ใช่ไม่ใช่ก็ใช่
อืม อืม
นะแต่มันรู้ได้ยากจริงๆ
ค่ะ
เพราะนั้นเรื่องที่เราจะพูดถึงนี่เป็นเรื่องของโรคพยาธิใช่ไหมเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน
ค่ะ อืมอืม
อ่าซึ่งพยาธิมันมันเขาอยู่กับเรามาสนุกสนานมีความสุขอะไรต่างๆนี่แหละแต่พอร่างกายเราทรุดโทรมขึ้นมาเนี่ย
อืม
อ่าพยาธิเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกได้ฉันจะมา
อืม
แต่เราเริ่มรู้แล้วล่ะ
ค่ะ
คืออะไรอย่างโรคหวัดโรคไอ
อืม
เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยมันจะแรงมากอันนี้คือที่โยมถามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ในในประเด็นของข้อที่หนึ่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
งั้นถ้าถ้าย้อนกลับไปเดี๋ยวขยายความที่พระอาจารย์พูดเรื่องของศีลห้านะคะ
จ้ะได้
ก็คือ
จ้ะ
ค่ะ
เห็นชัดๆเลยอย่างเช่นสองข้อในห้าข้อนั้นนะคะคือเรื่อง
อืม
ค่ะ
ของการสิ่งเสพติดรวมถึงเหล้านะคะสุราเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อือฮึ
การเช่นอย่างเช่นเรารู้ว่าอย่างเช่นการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันนะคะ
อือ
อืม
มีผลทำให้นำโรคหลายโรคนะคะไวรัสตับอักเสบหรือ
ฮึ
เอช ไอ วี เองนะคะ
ค่ะ
รวมถึงการติดยาเสพติดหรือการดื่มเหล้าทำให้เราเสียสติ
เกิดอุบัติเห
นะอาจจะเกิดอุบัติเหตุ
ตุอืม
มีโรคภัยไข้เจ็บตามมารวมถึงหรือไปมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ป้องกันเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ตามมานะคะอีกข้อนึงคือที่พระอาจารย์ว่าคือเรื่องของ ผิด
ผิดผิด
คู่มีคู่
ผิดคู่
ผิดศีล
อ่าผิดคู่อย่างที่บอกเมื่อกี้เราคุยเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไปนะคะ
ค่ะ อืม
มีหลายโรคที่มาทางเพศสัมพันธ์
อยู่ในข้อที่สาม
อา
ใช่ด้วยเพราะนั้นก็คือชัดๆเลยมาเรื่องของศีลถ้าเรารักษาศีลอย่างน้อยก็มีหลายโรคที่เราป้องกันได้ไม่รับ้มา
ค่ะ ป้องกันได อ้อ
นะคะ
คือศีลห้านี่ก็เรียกว่าเป็นศีลพื้นฐาน ใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่ถ้า ถ้าเราไม่ไม่รักษานะคือทุกคนนะมีผู้ปกครองผู้ดูแลอยู่แล้ว
อืม
นะเขาผู้หญิงคนนั้นเขาก็มีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่ที่เป็นผู้ปกครองใช่ไหมหรือไม่ก็ผู้ชายคนนี้เขาก็มีผู้ดูแลผู้ปกครองอยู่แต่เราไม่ใส่ใจในเรื่องของความการปกครองของผู้ปกครองเขาอะนะ
ค่ะ อืม
ก็เลยผิดประเพณีผิดวัฒนธรรมผิดตัวผิดไปหมดเลย
อืม ค่ะยิ่งในยุคนี้อืม
นั่นก็สาเหตุที่ทำให้พามา
สู่โรค
ซึ่ง
โรคต่างๆค่ะ
โรคที่อาจารย์พูดถึงตรงนั้นนะ
นะคะอา นะ
อ่าฮะ
ค่ะ อาจารย์คะ พระอาจารย์คะ แล้วทีนี้เนี่ย
จ้ะ
เรื่องของการที่เรารู้นะคะที่จะ
จ้ะ
เอ่อ ทำใจยอมรับ หนึ่ง คืออาจารย์บอกว่า พระอาจารย์บอกว่ามีหลายเรื่องที่คนเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง โรคที่จะเกิดขึ้น
ใช่
ตายแล้วไปไหน
ใช่
การ เอ่อ ใช้ชีวิตของเรามันรู้ได้ยากนะคะ
มันรู้ได้ยาก จ้ะ ค่ะ
นอกจากเรื่องของการที่จะทำใจยอมรับว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องยากที่เราจะรู้ เราจะทำใจเพื่อที่จะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างเช่น เรื่องของพยาธิหรือว่าเรื่องของโรคภัยยังไงบ้างคะอาจารย์
ข้อนี้เอ่ออยู่อยู่ที่ระบบการปฏิบัติตัวเราเองในแต่ละวันเขาเรียกว่า
อืม
ตารางเวลา
อืม
นะตารางเวลาเช้านี้เราทำอะไร
อืม
ในช่วงเวลาที่ที่เป็นของเราจนถึงค่ำเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็ต้องทำเป็นปกติ
อืม
นะพอเราสมมติเราทานอะไรเข้าไปใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งร่างกายเราไม่เคยได้รับอลองหน่อยอย่างเงี้ยพอเรารับเข้าไปก็ลองหน่อยนั่นแหละมันก็เกิดปัญหาทำให้
อืม อืม
เราเราถ้าพระก็ฉันอาหารเบาๆใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเจอของหนักเข้าไปท้องมันไม่รับละทีเนี้ยเราก็จะได้รู้ว่าอ้าวนี่โรคตามเราแล้วล่ะ
อ๋อ อืม
แต่ถ้าเราจัดระบบตรงนี้ได้เราก็จะไม่มีโรคมา
อืม
นะ
นะคะให้อ่า
ค่ะ
เข้าใจปัจจุบันขณะว่า
ค่ะ ใช่ใช่
เราทำอะไร
ใช่
นะคะ แต่ละวันเรามีหน้าที่
อือฮึ
เรามีอะไรที่ต้องดูแลบ้างนะคะ
ใช่ ใช่ อืม
ดูแลตัวเอง ดูแล
อือฮึ
อ่า ทั้งครอบครัว ดูแลสังคมด้วยนะคะอาจารย์ทีนี้เรื่องของการไม่สบายทางด้านของจิตใจล่ะคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ไม่สบายกายแล้ว ไม่สบายใจ ยิ่งเรื่องของธรรมะหลายๆคนบอกว่า
อือฮึ
ช่วยได้ดีเลย เรื่องของการที่จะทำให้สบายใจขึ้นมา อาจารย์แนะนำตรงนี้นิดนึงค่ะ
คนจนก็อยากจะรวยใช่ไหม คนป่วยก็อยากจะหาย
ค่ะ อืม
คนตายก็อยากจะฟื้น ข้อนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่สบายใจโดยที่สุด ก็อยู่ในเรื่องของกำลังใจ
อืม
นะ บางสิ่งบางอย่างที่เคยพบเจอมา คนที่ไม่ป่วย เขาก็พูดได้
ค่ะ
เขาก็ทำอะไรได้
อืม
แต่คนป่วยในความต้องการเขาไม่มีแล้ว สิ่งที่เขาตั้ง
ค่ะ
เอ่อ ต้องการมากที่สุดก็คือกำลังใจนะ กำลังใจจากญาติก็ดี จากเพื่อนก็ดี
อืม
อย่างเงี้ย ถ้า ถ้าคนป่วยได้ยินคำพูดที่ไม่พึงประสงค์เข้ามา
ค่ะ
ก็สามารถทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่อยากอยู่กับโลกนี้ต่อไปได้
ค่ะ
เฉพาะเพราะคำพูด ถ้ากำลังใจเราพูดว่า
อืม
ขอให้หายเร็วๆนะ ทานยาตามที่หมอบอกนะ
ค่ะ
รักษาเวลาตรงนี้นะ แล้วทุกอย่างอาการมันก็จะดีขึ้น คนไข้ก็มีกำลังใจนะ
อืม
เหมือนกับพระที่เคยไปเยี่ยมนะ
ค่ะ
แต่เวลาพระ พระไม่ได้คำนึงถึงเวลาหรอก แต่จุดประสงค์ของพระที่ไปก็คือ ทำยังไงให้เขาทานข้าวได้บ้าง
อืม
อ่า ยายไม่ฉันพระฉันทานนะ พูดอย่างเงี้ยก็กลับกันไปด้วยประมาณนั้นนะ
อืม
ยายไม่ฉันพระจะทานแล้วทีเนี้ย เราก็ตัก
ค่ะ
เออ ทำให้เขา
อา
เกิด เกิดกำลังใจขึ้น ทำไมท่านต้องมาฉัน
ค่ะ
มาทานร่วม มันถามว่าเหมาะไหม มันก็ไม่เหมาะ
อืม
แต่เรา เราต้อง เราต้องแยกออกจากว่า เออ เราทำหน้าที่อะไรอยู่
ค่ะ
นะ เราต้องการให้คนไข้ดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่ไปแล้ว
อืม
เออ ไม่รอดหรอก เขาก็ตายจริงๆ เพราะคำพูด
ค่ะ
แต่พระไปให้ข้าวปลาอาหารด้วย ก็เหมือนที่เราเคยเห็นใช่ไหม พระเณรบางท่านบางองค์ท่านก็ต้องป้อนแม่ใช่ไหมต้องป้อนพ่อ
อา ค่ะ
ผิดไหม ไม่ได้ผิดเลย เป็น เป็นกิริยาที่น่าสนับสนุน
ค่ะ
อืม
นะอันนี้คือกำลังใจ
ค่ะ
อ่า
หนึ่งคือกำลังใจทั้งการแสดงออกด้วยวาจานะคะ
จ้ะ ใช่ ใช่ใช่
ก็จะทำให้จิตใจของคนที่ป่วยทางใจ รวมถึงป่วยทางกายแบบที่พระ
ใช่
ค่ะ
ก็ดีขึ้นด้วย
อาจารย์พูดถึง ก็จะดีขึ้นด้วย
เพราะจริงโรคอย่างบางโรคก็คือคือความยากคือถ้าโรคมันไม่หายนะคะคือถ้า
กรณี
ใช่ก็มันจะมันจะยากมากแล้วก็เธอถ้าโรคหายขาดเนี่ยเราเราคุยไม่ยากหรอกนะอย่างเช่นคุยเล่นไปเดี๋ยวแป๊บนึงก็โรคหายขาด
อ่าฮะ
อืม
ช่วยได้
นะแต่ใช่ค่ะแต่ว่าความยากคือโรคที่ไม่หายเช่นโรคมะเร็งที่รู้อยู่แล้วว่าเออมันโรคเรื้อรังไม่หายแน่ๆ
โรคเรื้อรัง อืม
อืม
หรือ
อืม
จะเสียชีวิตในเวลาอันใกล้อย่างเงี้ยนะคะก็คือ
อืม
ค่ะ
ก็คือพระอาจารย์มีคำแนะนำที่นอกจากการให้กำลังใจหรือว่าจะแนะนำตัวบุคคลนั้นน่ะที่ป่วยอยู่อย่างไรบ้างคะ
เอ่อ ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะ อันดับแรกก็ที่พูดเมื่อกี้ก็คือกำลังใจใช่ไหม
ค่ะ
เราอย่าไปพูดบั่นทอนชีวิตเขาว่า
ค่ะ อืม
ยังไงคุณก็ไม่รอด อ่า
อืม
ถ้าหมอบอกว่า เอ่อ คุณอยู่ได้อีกสามเดือน คนไข้คงไม่รอแล้วล่ะเพราะทรมานไปอีกสามเดือนเขาอาจจะ
อืม
หมดลมหายใจได้
ค่ะ
เขาเรียกว่าตรอมใจ ประมาณนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าเราให้ข้อมูลใหม่ก็คือให้เขา ทำสมาธิ
อา
วิธีการที่เยี่ยมที่สุดก็คือทำสมาธิ
ค่ะ
ฝึก สมถกรรมฐานเพ่งเพ่งกรรมฐานที่ตรงจุดที่เป็น
ค่ะ
นะแต่ ก็ต้องมี อาหาร ที่ที่ไม่เป็นพิษต่อให้ให้โรคกำเริบ
ค่ะ
ให้ให้มันลดกับให้เริ่มให้ให้โรคให้โรคลดลงตรง
อืม
ค่ะ
นั้น
อืม
นะมีอาหารทะเลเป็นต้นพวกของหมักของดอง
อืม
อย่างเงี้ยคือจะไม่ไม่ให้ปุ๋ยเขาในในมะเร็งนะแล้วให้เขาฝึกสมาธิอันนี้ก็ต้องเข้าวัดแหละอยู่โรงพยาบาลไม่ได้หรอกต้องต้องแวะไปที่วัด
ค่ะ อืม อืม
พระก็จะให้คำแนะนำว่า เขาดีขึ้น กสิณตัวนี้คือเพ่งตรงที่เป็น
อืม
นะ
อืม
ค่ะ
มันจะเงียบเองได้แต่ใช้เวลาสักนิดหนึ่ง นะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ตัวของผู้ป่วยเองนะคะก็ต้องทำใจยอมรับ
อือฮึ
ก็ต้อง
อือฮึ
เอ่อ ฝึกสมาธิ
อืมสมาธิ
ใช่ฝึก
นะคะ
ค่ะ
สมาธิด้วย
ฝึกสมาธิอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็วิธีการดูแลรักษาทางกายที่เป็นทางการแพทย์นะคะ อย่างที่พระอาจารย์บอกว่าก็ต้อง เอ่อ ดูแลนะคะ ตามหลักการแพทย์ทางใจเราก็ต้องดูแลของใจของเราเอง เพื่อให้กายของเราเนี่ยดี แล้วก็พร้อมที่จะสู้กับโรคภัยต่างๆด้วยนะคะเอาละค่ะ
ให้กำลังใจสำหรับตัวเองด้วยที่สำคัญ
ค่ะอาจารย์
อืม
พระอาจารย์ให้พรสักนิดนึงค่ะ ในช่วง เอ่อ วันหยุดวันสำคัญทางศาสนาแบบนี้ค่ะ พระอาจารย์คะ ปิดท้ายในช่วงนี้
ก็เชิญชวนทุกทุกทุกท่านนะได้เข้าวัดเนาะเพื่อที่จะไปปฏิบัติธรรมเพื่อรักษาใจของตัวเองเพื่อรักษากายของตัวเอง
ค่ะ
ให้ให้สงบประมาณไม่ไม่เยอะหรอกแล้วก็ ร่างกายเราก็จะได้พักผ่อนด้วย
ค่ะ
นะได้รับสิ่งใหม่ๆจากท่านผู้ฟังทั้งหลายผู้ชมทั้งหลายขอให้มีความเอ่อเจริญรุ่งเรืองแล้วกันเนาะให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านทุกๆคน
ค่ะ
สาธุ
สาธ
คุ่ะ
เอาละค่ะ วันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้หลักคิดนะคะ ได้มุมมองในการใช้ชีวิตทั้งคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่ ทั้งผู้ที่ต้องดูแลผู้ป่วย หรือแม้แต่กระทั่งตัวของผู้ป่วยเองนะคะ ลองตั้งสติใช้สมาธิและใช้ธรรมะในการปฏิบัติบำบัดรักษาดูนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านพระมหาสมเกียรติปัญญาวุฒโธ ครูสอนปริยัติธรรม บาลีนักธรรม วัดสุคันธาราม เขตดุสิตที่มาให้ความรู้และยังให้พรกับเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ พระอาจารย์ค่ะ
สาธุโมทนาบุญด้วยให้รุ่งเรือง
ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าค่ะ Meet the Expert นะคะ เราไปดูกันค่ะว่าการเรียนการสอนนะคะ เฉพาะโรคเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มีความยากเนี่ยนะ อย่างเช่น เอ่อ โรคลมชักในเด็กซึ่งไม่ทราบสาเหตุเนี่ยนะคะ เขาจะมีการเน้นการเรียนการสอนอย่างไรในโรงเรียนแพทย์ ช่วงหน้ากลับมาเจอกันในช่วง Meet the Expert ค่ะ